สวัสดีค่ะ วันนี้ซิสเต็มก็จะมาทอดกุนเชียงด้วยน้ำเปล่า ปกติเราใช้น้ำมันนี้ค่ะ มันก็ไม่ดีต่อสุขภาพ วันนี้เรามาใช้น้ำเปล่ากันนะคะ สีสันสวยงามด้วยค่ะ เดี๋ยวเริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นกันเลยนะคะอ้อเพื่อนๆคะ ถ้าเพื่อนๆไม่หั่นเนี่ยค่ะ ทอดไปทั้งยาวๆอย่างนี้ได้เลยนะคะ แต่ซิสเต็มขอหั่น เพราะว่ามันทอดสะดวกแล้วก็กินสะดวกด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นกันเลยนะคะ หั่นเป็นแว่นๆนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มทอดกุนเชียงด้วยน้ำเปล่ากันเลยนะคะ ใส่น้ำพอประมาณนะคะ เปิดเตานะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตอนนี้หนูกำลังทอดอยู่ เห็นไหมสีมันซีดค่ะ สีมันซีดนะคะ ถ้าเราทอดไปให้น้ำมันนวดนวดเสร็จแล้ว มันก็จะมีสีแดงออกมานะคะ นี่ค่ะตอนนี้ค่ะ มันกลายเป็นน้ำมันนะคะ เห็นไหมคะ มันไม่ใช่เป็นน้ำแล้วค่ะ เป็นน้ำมันแล้ว ทำอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ทำอีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็ใช้ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ หลังจากที่มันเป็นน้ำมันกลายเป็นน้ำมันแล้วเห็นไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ฝีมือกุนเชียงของซิสเต็มค่ะ อันก็คือที่เราทอดน้ำจากกุนเชียงเห็นไหมคะ มันกลายเป็นน้ำมันเยอะเลยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวหนูจะชิมให้ดูเลยนะคะ ถึงเวลาชิมกุนเชียงแสนอร่อยของซิสเต็มไม่ทอดน้ำมันแล้วนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆชิม แล้วไปทำถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์ที่ช่อง Little System ด้วยนะคะจะไม่พลาดคลิปดีๆกับหนูนะคะบ๊ายบายค่ะ